สวัสดีค่ะ ได้ข่าวมาว่ารายการ The Mask Singer ซีซั่นสอง มีหน้ากากหนึ่งที่เกี่ยวกับวรรณคดีไทยใช่ไหมคะ หน้ากากนั้นก็คือหน้ากากเงาะป่านั่นเอง ซึ่งตัวละครเงาะป่าเนี่ยดูจะเป็นตัวละครที่มีคนสับสนมากที่สุด ก็คือสับสนกับเจ้าเงาะจากเรื่องสังทองค่ะ เมื่อพูดถึงเจ้าเงาะนะคะ ภาพที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือเจ้าเงาะผัวของนางรจนาจากเรื่องสังทองใช่ไหมคะ ซึ่งวิวก็เคยเล่าเรื่องสังทองเต็มๆไว้แล้ว สามารถไปดูกันได้นะคะ ยาวถึงสามซีซั่นเลยทีเดียวรับรองว่าแซ่บแน่นอน จบการขายของกลับเข้ามาเข้าเรื่องค่ะ เจ้าเงาะผัวรจนาเนี่ยนะคะเป็นตัวละครจากเรื่องสังทอง ซึ่งเป็นบทละครนอกพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง เจ้าเงาะตัวนี้เป็นตัวละครที่เกิดขึ้นจากการที่พระสังผู้รูปหล่อตัวเนื้อตัวเป็นทองคำใส่หน้ากากวิเศษซึ่งเป็นหน้ากากเจ้าเงาะเข้าไป ซึ่งส่งผลให้เจ้าเงาะตัวนี้นะคะ ก็จะหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า แล้วก็พอประกอบกับเกือกแก้วกับไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เหาะเหินเดินอากาศได้นู่นนี่นั่น ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถถอดออกได้นะ ดังนั้นเนื้อแท้ก็คือพระสังอยู่ดี ในขณะที่เมื่อเราพูดถึงเงาะป่าค่ะ เงาะป่าในที่นี้เนี่ยเมื่อพูดในทางวรรณคดีก็จะเป็นบทละครพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวชื่อเรื่องว่าเงาะป่าเลยนะคะ ซึ่งเงาะป่าเนี่ยเป็นเรื่องที่พระองค์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เสด็จไปภาคใต้นะคะแล้วก็ไปเจออาชนเผ่าเงาะขึ้นมา รู้สึกว่าจะเป็นที่จังหวัดพัทลุงนะแล้วก็นอกจากนี้พระองค์ก็ได้รับเลี้ยงเด็กชาวเงาะอยู่คนหนึ่งก็คือคนังนั่นเอง ซึ่งคนังเนี่ยก็เล่าเรื่องชนเผ่าของตนเองให้ถวายพระองค์เป็นประจำนะคะ ก็จะมีเรื่องต่างๆนานานู่นนี่นั่นเช่นเออเงาะเนี่ยชอบแต่งตัวสีแดง มีทัดดอกไม้แดงออกไปล่าสัตว์ มีการเป่ากล้องยานู่นนี่นั่น ซึ่งทำให้พระองค์เนี่ยนะคะ พระราชนิพนธ์บทละครเรื่องเงาะป่าขึ้นมาก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องเงาะป่าเนี่ยนะคะ ก็มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายสองคนค่ะ ชื่อคนังและไม้ไผ่ ซึ่งทั้งสองคนนี้อยากหัดใช้อาวุธ ก็เลยไปหาพี่ชายคนเท่คนหนึ่งในชนเผ่าชื่อว่าสมพลา คือสมพลาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากในชนเผ่า เป็นคนที่ล่าส่งล่าสัตว์อะไรเก่งมาก ก็ไปหาคนนี้แล้วก็บอกว่าสอนล่าสัตว์หน่อย สมพลาก็บอกโอเค เดี๋ยวจะไปสอน ก็สอนเด็กด้วยการไปล่าเสือให้ดู ก็ล่าเสือแล้วก็ฆ่าเสือตาย พอฆ่าเสือตายไปเสร็จปุ๊บ สมพลาก็บอกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันก็ฆ่าเสือตายมาตัวหนึ่งแล้ว ก็เลยเอาดอกไม้กับเล็บเสือเนี่ยซึ่งเป็นของหายากมีค่าบอกไม้ไผ่บอกว่าไม้ไผ่ฉันแอบรักพี่สาวเธอเอาของพวกนี้ไปให้พี่สาวเธอให้หน่อย ไม้ไผ่ซึ่งชื่นชอบสมพลาอยู่เป็นทุนเดิมนะ ก็เลยเอาสิ่งนี้ไปให้พี่สาวตัวเอง ซึ่งชื่อว่าลำหับลำหับนางเอกของเรื่องเนี่ยนะคะ ก็แบบมีผู้ชายเอาของมาให้ด้วยอะทำนองนี้ หลังจากนั้นนะคะ ไม้ไผ่กับคนังค่ะ ก็มีการวางแผนกันให้แบบว่าชวนพี่สาวไปเก็บดอกไม้แบบพี่ตรงนั้นดอกไม้สวยจังเลยไปเก็บดอกไม้ตรงนั้นสิเพื่อที่จะนัดให้สมพลาไปเจอ ซึ่งแน่นอนว่าสมพลาก็ไปเจอจริงๆ แต่ว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะลำหับเกิดเก็บดอกไม้แล้วก็โดนงูกัดคือสมัยก่อนในป่ามันก็มีมีงูมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดลำหับเนี่ยนะคะโดนงูกัดแล้วก็สลบไป ซึ่งทำให้สมพลาได้มีโอกาสมาช่วยเหลือ คือเขาเป็นคนเท่ประจำเผ่าอะนะนึกออกใช่ปะสมพลาคนเท่ก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือให้ ลำหับเนี่ยฟื้นขึ้นมาทำให้ทั้งสองคนนี้รักกันแต่ว่าความรักของทั้งคู่ก็มีอุปสรรคอยู่ค่ะคือลำหับเนี่ยนะคะมีคู่หมั้นอยู่แล้วชื่อว่าฮาเนาค่ะซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งในชนเผ่าแต่ว่าคนังกับไม้ไผ่ไม่ปลื้มไงทีนี้จะทำยังไงพอมีคู่หมั้นอยู่แล้วก็จำเป็นจะต้องเข้าพิธีแต่งงานสมพาก็เลยบอกว่าเออเข้าพิธีแต่งงานไปก่อนแต่เดี๋ยวเนี่ยฉันจะไปลักพาตัวมาการเพื่อช่วยเหลือคือตอนนี้ปล่อยเลยตามเลยทำให้ลำหับนะคะก็ต้องเข้าพิธีแต่งงานกับฮาเนาไปข้ามวันแต่งงานค่ะสมพลาก็มาตามนัดมาช่วยเหลือลำหับออกไปจากงานแต่งงานแล้วก็พาไปซ่อนไว้ในถ้ำทำให้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยออกมาตามหาลำหับกันวุ่นวายไปหมดแน่นอนลูกสาวหายใครก็ต้องตามหาใช่ป่ะนึกออกใช่ไหมพอตามหาไปตามหามาก็มาเจอสมพลาค่ะทำให้ฮาเนากับสมพลาเนี่ยเกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างที่ทั้งคู่กำลังต่อสู้กันนะคะพี่ชายของฮาเนาค่ะก็รู้สึกว่าจะต้องช่วยเหลือน้องชายตัวเองอย่างถึงที่สุดก็เลยอาศัยจังหวะที่ทั้งคู่กำลังสู้กันวุ่นวายอยู่เลยนะคะเป่าลูกดอกอาบยาพิษค่ะใส่สมพลาทำให้สมพลาเนี่ยล้มลงแล้วก็กำลังจะตายแน่นอนค่ะว่าเหตุการณ์นี้ลำหับก็ต้องวิ่งมาเห็นทันทีตามสไตล์ของบทละครพอลำหับวิ่งมาเห็นเนี่ยสมพลาก็บอกว่าลำหับพี่จะตายแล้วไม่เป็นไรนะน้องไม่ต้องรักพี่ไปจนตายก็ได้น้องไปแต่งงานกับฮาเนาเถอะน้องจะได้มีอนาคตที่ดีแล้วก็ขาดใจตายแปะไปลำหับก็จะต้องรู้สึกเสียใจมากๆที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้ลำหับเนี่ยตัดสินใจฆ่าตัวตายตามสมพลาไปฮาเนาซึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รู้สึกว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้มันเกิดจากความผิดฉันมันเป็นความผิดฉันชัดๆเลยที่ทำให้ทุกคนต้องตายดังนั้นฮาเนาก็เลยฆ่าตัวตายตามไปอีกคนทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกเสียใจมากแล้วก็จัดการทำพิธีศพของทั้งสามคนค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ตั้งใจจะสอนให้เห็นว่าเออถึงจะเป็นชนเผ่าเนี่ยก็มีความรักอะไรได้เหมือนกับมนุษย์ปกติซึ่งไม่ใช่ชนเผ่าเช่นเดียวกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวค่ะแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูใครมีความเห็นอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยนะคะส่วนใครที่ชื่นชอบเกร็ดวรรณคดีไทยสนุกๆก็อย่าลืมอุดหนุนวรรณคดีไทยไดเจสซึ่งเป็นหนังสือเล่มใหม่ของวิวนะคะมีเกร็ดวรรณคดีสนุกๆอีกหลายเรื่องอยู่ในนี้เลยค่ะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือว่าซื้อได้ทางเว็บไซต์ Go Day Poet ซึ่งลงลิงก์ไว้ให้แล้วด้านล่างนะคะนอกจากนี้วิวทำสติกเกอร์ line แล้วก็เสื้อขายด้วยอย่าลืมอุดหนุนกันนะคะจะดีใจมากๆเลยค่ะอยากดูคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกด subscribe ค่ะหลังจากกด subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆซึ่งอยู่ข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่ออกคลิปวิดีโอใหม่ๆเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ